ครับผมบิดสันแน็คมีพาสมาเก็บขวด EP 176นะครับที่บริเวณถนน ทางไปหมู่บ้านคนแก่นผมนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขวดนะครับผู้ชม2กระสอบแล้วนะครับ วันนี้วันอังคารนะครับสวัสดีวันอังคารนะครับสีชมพูนะครับผมเริ่มมาเจอ เขาอะไรไม่รู้นะครับนี่ เหมือนเขาองุ่นเลยนะครับ น่าจะเป็น ไม่ฟักทองก็ได้ นะครับผู้ชม เดี๋ยวมาเจอหนึ่งขวดนะครับ ผมมาเจอรองเท้าด้วยนะครับ ครับครับครับ รองเท้าใครวะ เก็บไปด้วยนะครับ อ๋อเจออีกแล้วนะครับ FC ผมนะผู้ชมเจออีกแล้วนะผู้ชม ขาประจำเลยนะผู้ชม ที่เจอเยอะมากนะครับ FC ผมนะครับ หาทางบ้านนะครับ ผมก็ติดตามผมเหมือนกัน เราเริ่มมาเจอกระสอบด้วยนะครับผู้ชม นี่กระสอบนะครับผู้ชม เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ากระสอบดีหรือไม่ดีโอ้โห มันผุแล้วนะผู้ชม มันผุแล้วนะผู้ชม ผมจะเก็บไปด้วยนะครับ เพื่อ ทำความสะอาดนะครับให้มันรกนะครับเก็บไปด้วยเก็บขวดเก็บขยะไปด้วยนะครับ รถเยอะนะครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วง เกี่ยวข้าวนะครับ เดี๋ยวให้รถไปก่อนนะครับ อันนี้รถส่งน้ำนะครับ โอเคขอไปก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ถ่ายบริเวณนี้นะครับ บริเวณ นี้นะครับเขาทำกำแพงใหม่นะครับ ที่ผมเจอนะครับผม มันเป็นต้นอย่างนี้นะครับแต่ ยอดมันไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นรากของมันนะครับเถาวัลย์ของมัน ถามว่าผมถ่ายคลิปมันผิดไหมนะครับมันไม่ผิดนะครับ มีทั้งขยะมีทั้งแก้วเลย จะเก็บไปด้วยนะครับผมเก็บไป ทิ้งขยะด้วยนะครับผม ในนี้ผมเคยเข้าไปนะมัน เป็นเล้าผมเล้าที่เขาเก็บ เป็นเล้าเขาเรียกว่ายุงสมยุงนะ เล้าหรือว่ายุงนะครับผม เคยเข้าไปอยู่นะครับ ถ้าใครได้ไปดูช่องเก่าผมพูดตลกเลยครับ เล้าภาษาไทยเล้าภาษาลาวก็เล้าผมพูดไปนะ ยุงสมยุงนะ นี่นะครับหนึ่งใบนะครับเป็นขวดพลาสติก สร้างกำลังทำกำแพงนะครับ ตรงนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็อีกฝั่งนู้นก็จะทำเหมือนกันนะครับฝั่งนู้นนะ ฝั่งตะวันออกนะครับฝั่งตะวันตกเขาก็กำลังทำอยู่ นะครับ ด้านหน้าผมมีมาจนจัดด้วยนะครับผม มันเคยไล่ผมอยู่นะ แต่มันไม่จรจัดผม ผมจะโค้งไปโรงเรียนเลย จะโค้งไปโรงเรียนเลย ที่ไหนวันนี้ ไล่ผมได้ปะ ไล่ผมนะ นี่ก็เป็นบ้านรับซื้อขยะเหมือนกัน แต่ตอนนี้เขาไม่รับซื้อขยะแล้วนะ โอ้รับซื้ออยู่นะขอโทษนะครับ ผมรับซื้ออยู่นะครับผม เราก็รับซื้ออยู่ แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นที่เผาขยะนะครับ ตอนนี้เขายกเลิกแล้วนะครับไม่ได้เผาแล้ว ขยะน้ำดื่มตรงนี้25 บาทนะครับบ้านผมเอง แถวบ้านผมเองนะครับ ถอยรถไปก่อนนะครับรถเยอะมากช่วงนี้นะครับ เหนื่อยมาก ไปไหนวะ ไหนเขาไปก่อน
ต้องเยอะไป ต้องก็พูดอะไรผิด
ว่า ถ่ายอันนี้ซื้อครับ ถ่ายลง YouTube ครับ หรือว่าเขาจะไปตรงนู้นนะครับเราได้ไปตรงนี้นะครับ ผมจะไปโรงเรียนต่อนะครับผม เดี๋ยวทีผม สองคันเลยนะครับเนี่ย สองคันเลย ครับครับครับขอบคุณครับ ดอกไม้สวยมากเลยนะครับผู้ชมดอกไม้สวยมาก เอาไปวะ ดูแล้วโคตรสวยเลย มันจะเป็นรองเท้าเจ๊นางหรือเปล่า รองเท้าน่าจะเป็นรองเท้าเจ๊นางหรือเปล่าครับผม น่าจะเป็นรองเท้าเจ๊นางนะครับ ที่วัดเขาก็ตากข้าว โอ้สวยงามมากเลยนะครับสวยงามมากเลย กับกระปลูกต้นไม้นะครับสวยงามมากเลย โอ้สวยสวยสวย สวยงามมากเลย เดี๋ยวไปทางเดิมนะครับตรงนี้นะครับ ที่ว่าผมเคยมาถ่ายนะครับ ที่ว่าผมเคยมาถ่ายตอนนั้นนะครับ โอ้ดอกไม้นี่สวยมากเลย ขออนุญาตนะครับ สวยมากเลย ดอกไม้นะครับ ตรงนี้นะครับก็สวยมากเลย นะครับ แต่เป็นดอกไม้ที่สวยงามที่สุดนะครับเอาไปตกแต่งบ้านก็ได้ ไปถามยายท่านนี้นะครับเขาอยู่ บ้านตรงนี้เขาเก็บขยะขายเหมือนกันนะครับแต่ เขาก็ ดูแล ผู้ป่วยนะครับเขาเลยไม่ได้ไปหานะในช่วงนี้นะครับ แกก็น่าจะไม่สบายนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะ หลายอาทิตย์แล้วนะครับ บ้านตรงนี้ก็มีคน อาศัยอยู่นะครับแต่ว่า เขาก็เสียชีวิตแล้วนะครับ หาใครวะ <laughs> น่ารักมากเลย นะครับ โอเคแล้วผมจะถ่ายถึงนี่ก็พอนะครับเดี๋ยวก็ ต้องไปถ่ายโรงเรียนแล้วนะครับ ถึงยายผามากเลยนะครับยายผาไม่อยู่นะครับผู้ชม โอ้ย เหนื่อยมากเลยนะครับ เหงื่อผมแตกเลย นะครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับผม เดี๋ยวผมดูโทรศัพท์ก่อนดูแบตก่อนโอ้โหแบตผมจะหมดแล้วนะครับผม น้ำนะครับ น้ำกินได้นะครับผม อะไรอะไร ผู้ FC ผมด้านในอีกแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นน้ำที่เขาแบบว่าขุดเฉยๆนะให้มันแบบ ไหนก็คิดไม่ออกเหมือนกัน <laughs> FC ผมนะครับขอบคุณนะครับ ไป เราไปปิดคลิปที่หน้าโรงเรียนกันนะครับ โอ้ย โอเคครับ วันนี้ก็ได้พาคุณสมมาเก็บขวด EP 176กันนะครับก็ บริเวณ นอกวัดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผู้ชม ขวดพลาสติกนะครับแล้วก็ กระป๋องนะครับกระป๋อง เบียร์นะครับ ก็จะมี ขวดแก้วด้วยนะครับผู้ชม โอเคนะครับ สัญลักษณ์ตัว M นะครับ ผู้ชมสัญลักษณ์ตัว M นะครับผู้ชม เดี๋ยวก็ได้ลวดมันด้วยนะครับ สีนะครับอยู่ทางร้านตัวนี้นะ ก็ ใต้ต้นกล้ามปูตัวนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณ นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เพียงเท่านี้นะผู้ชมก็ ว่างๆมาเจอกันที นะครับผู้ชม บ๊ายบายนะครับ